บทที่6ถึงบทที่11เอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังพระควาปารณสิยังวิหรติอิติปะตะเนมิคทาเยตระโขพระควาปัญจวัคปัญจวัคคิเยพิโคอามันเตสิเทวเมพิกาเวอันตาปะปะ ชิเตนะนะเสวิตัพายโยจายังกามิสุกามะสุขะลิกานุโยโคลอีโนคัมโมโปจุดชะนิโกอะนะริโยอะนัทธสันหิโตโยจายังอัตตาริอัตตะกิละมะทานุโยโคทุกโขอะนะริโยอะนัทธสันหิโต เอเตเตพิกเวอุโพอันเตอะนุปะคมะมัชฉิมาปาติปัทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักกะลานียานะกาลนีอุปัสมายะอาพิญญาะสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติ กะจะมาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปตาตะถาคเตนะอาภิสัมพุทธ,ธาจากกุกนานิยนานะการณีอุปัสสา,ายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตต,ติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยะทีทงัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวจจาสัมมากรรมนโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอาังโขสาภิกเวมาชิมาปฏิปตาจัตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกะลานิยานะกาลานิอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปะณะพิกเวทุกขังอริยะสัจจังชาติเปทุกขาชราเปทุกขามาระจำเปทุกขังโสกบริเทวะทุกขะโสกบปริเทวะทุกขะโทมสสุปายา สาปิทุขาอปิเยหิสัมประโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโขยมปิดฉังนะลลพสิตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุป,ปาทานักขันตาทุกขาอ,อิทางโขปะน,นะพิกเวท,มมทุกขสะสมทโยอริยสัจจังยายังตันหา โโนภวิกานันทิลาคะสหคตาตัดละตัดลาภินันทินีเสระยตะีทางกามตันหาภะวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโขปะณะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสเยวะตันหายะอเสสะวิราคหิต นิโรโธจาโคปะตินิสักโคมุติอาคนาละโยอิทังโขปปนะพิฆเวทุกขนิโรทคามินีปะติปทาออริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัถังคิโกมะโขเสยยะติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิาีอิทางทุกขังอริยสัจจเตติอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจกักขง อุทะปฏิยานังอุทะปฏติปัญญาอุทะปฏติวิชาอุทะปฏติอาโลโกอุทะปฏติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปรินญยันติเมพิกเขวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทะปฏิยานังอุทะปฏติปัญญาอุทะปัติวิชา อุทะบสิอาโลโกอุทะบสิตังโขปะนิทังทุกขะอริยะสัจจังปะริยไยสันติปะริยตาตันติเมพิกเวปุเพอะนุสุเตสุธรรมเมสุจักของอุทะปสิญาณังอุทะบสิปัญญาอุทะบสิวิชาอุทะบสิอาโลโกอุทะบสิอีทังทุกขะสมุทโย อริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทะปาติญาณังอุทะปาติปัญญาอุทะปาติวิชาอุทะปาติอาโลโกอ,อุทะปาติตังโขปะนิทงังทุกขสม,มุทโยอริยสัจจังปะหาตับ พันติเมพิกเวปปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจากของอุทะปสิยานังอุทะปสิปัญญาอุทะปสิวิชาอุทะปสิอาโลโกอุทะปสิตังโขปนิทังทุกขะสมุทยโยอาริยะสัจจังปะฮีนันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุทัมเมสุจากของอุทะปสิยานัง อุทปัติปัญญาอุทปฏติวิชาอุทปฏติอาโลโกอุทปฏตติอิทังทุกขะนิโรธทอาริยะสัจจติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏติญาณังอุทปฏติปัญญาอุทปฏติวิชาอุทปฏติอาโลโกอุทปฏติดังโขปนิทังทุกขะนิโรธทอาริยะสัจจัง สัจจิกาตพันติเมภิกาเวปุเพออนานุสุเตโสตเมโสตคุอาางอุทาปฏิญาณงอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปสิอาโลโกอุทาปฏิสังโฆปะนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกัน กตันติเมพิกขเวปเวุปเพอนนุสุเตสุธรรมสุจากของอุทะปฏิยานังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏติวิชาอุทะปฏิอาโลโกสุทะปฏิกิทัม ทุกขนิโรธคามินีปติปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมิสุจากองอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกข์นิโรธคามินีปติปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเมพิกาเวโปเพอน,นันุนสตเตสุทัมเมสุจัคุงอุทัปปิยาดังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิตังโขปะนิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจจัง อาวิตันติเมพิกขเวปุภีอนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปัติวิชาอุทะปาติอาโลโกอุทะปัิยาวะกีวันจะเมพิกขเวอิเมสุจตูสุอะริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตังทวัสสกาทศการังยะถาภูตัง ยานะทัศนังนะสุวิสุทังอโหสเนวะตาวหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสมารลเกสะพรามเกสัตสะมณะสัตสัตสะมะนะปรามณิยาปัายะสะเทวะมนุสสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอาพิสัมพุทโธ ปัจญญาสิงยะโตจะโสจะโขเมพิกะเวอิเมสุจะตูสุอนิยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาสการังยะถาภูตังยานัตถะสังสุวิสุทธังอโหสิอะทาหังพิกขะเวสะเทวเกโลเก สมาระเกส,สพระมะเกสัสสมนาระมณิยาปัจจายาสเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพติงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานัญจปะปนณะเมทัสนงังอ,อุทะปฏิอก,กุปปาเม วิมุตติอัยมันติมาชาตินติธานิปุนภุติอิทะมะโวจะภะคะวาอัตตะมะนาปัจจะวะัคคิยาภิกขุภะคะวะโตพาสิตังอาบินทุงอิ มัสสมิจฉบ,บนะวย,ยาการะนัสมิงพันยมานีอายะมะโตโกนหันยะสะเวระชังวีตะมะรังธร,รมมะจากของอุทะปติยังกินจิจสะกสสมุทะยธรรมังสับพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติตาย จกักภักควตาธรรมจักเกพุม,มาเทวาสัทมนุสาเวงเอตัมภักควตาพรารณสิยังอิสิปะตะเนมิคาทายานนตตารังธรรมจักกังปวัตติตังอปาติ วติยังสมเนนะวาพระมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระม,มานาวาเกนะจิวาโลกัสสะเมิกุมพันกุมมานังเทวานังสัทธังสุตตะวาจะตุมมหาราชิกาเวะทวาสัทธะมนุษสาวสงจะตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัตว์ทางสุตะวัตะวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสูงตาวะติงสานางเทวนางสัตว์ทางสุดตะวัยามาเทวาสัตธรรมสัทธรรมนุสาเวสูงยามานางเทวนางสัตวทางสุดตะวัตุสิตาเทวาสัทธรรมนุสาเวสูงตุสิตานางเทวนางสัตว์ทางสุดตะวั นิมมานะรติเทวาสัตถมนุสสาวสุงนิมม an า,า, an านะรตินังเทวนังสัตทังสุตตว่าปรนิมิตตวสวัตติเทวาสัตถมนุสสาวสุงปรนิมิตวสวัตตินังเทวนังสัตทังสุตตว่าพระมกายิกาเทวาสัตถมนุสสาวสุง เอตามภะควตาปะรานสียังอิสิปะตะเนมิคาทาเยอนุตตะลังธรรมะจักกังปาวติตังอป,ปะติวติยังตะมะเนนะวาพระมะเนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกนะเกนะจิวาโลกัสสมมินติ อิติหะเตนะขะนะนิขะเนนะเตนะมะหุเตนะยาวะปรมะโลกาสัตโตอัปปุขันธิอาจัญจะทัสสะสหสีโลกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัรมปิสัมปะเวทิอัปปะ มโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกาเมวะเทวนังเทวานุภาวังอาตโขพระวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัโตโพลโกทัญโยอัญญาสิวัตวัตโพลวัตตโพโกทัญโยติ อิติหิทังอจิสมาโตโกนทัญยสสะอัญญโกนทัญโยเทวะนามังอโหสีตอิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสังพุทโธภคะวาต สวะขาโตภะคะวะตาธรมโมสันติิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยุโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีจิตปะติปโนภะกวโตสาวกสังโคยติทังจตาริบริสยุคานิอัตถบริสปุคาลาเอสภะกวโตสาวกสังโคอาหุเนโยบาหุเนโยทักขิเนโยอันทลีกะนิโยอนุตตะลังปุญญะเขตังโลกัสาติ จินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโปตันจัมมหาราชาจะวังมังโปสัทโธโนธีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสโก ปัจชังทัชสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันจุเมเสธิลาพังชนาะเยมะนีจินดาปิยังจะทานังสับเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนสโสตินานาสันตุปัฏวาสาเพทุขาบุปะสะสเมนตุเตสก,กัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปะสะมนังธรรมเตเชนโสรตินานาสันตุปัฏวาสาเพพยาบุปปะสะเมนตุเต สกกัตวาสังขระตะนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเจนะโสตินานะสันตุป,ปัตถวาสพเพโลคาวุปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคาวอรหังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสาลติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภพระคะวาติสวาขาโตพระคะวตาธัมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติ สุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุขะลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอัญชลีกะลานิโยอานุตตรังปุลยเขตังโลกสาติจินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาบิตาวะาโอฬหังปภูตันจะมหาราชาตะวังมังโกสัตถุโนทิปัง กาเลเทวสุปโศติทกินจิเทวเยสโคปัชังทศมิงกินเนวทัตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภาวันตุเมศทิลาบังชนานเยมะนีจินดาปิยังจะทานังสเพชนาพระโหชนาปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ติตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนโสตินานส,สันตุปัทถวาสเปทุกขาวุปปสเมนตุเตสกกตวาธรรมรตะนังอุสถังอุตมังวรังปะลิลาหุปะสัมนังธรรม,มเตเชนโสตินานส,สันตุปัทถวาสเปพระยา ภูปะเมตุเตสักกตวาสังคารตนังโอสถังอุตมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานสันตุปัตถวาสัพเพโลกาภุปะเมตุเต อิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปุลิสัทธรรมสาละิสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาตสวาขาโตภควาตาธโมสันติโกอากาลิโกเอหิบัสิโกโอปนายโกปัจจตัง เวทิตาโพวินยุหิตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะที่ทางจตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุกาลาอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชาลีกะระนิโยอนุสสาังปุญญาเขตังโลกัสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปาปูตันจะมหาราชาตะวังมังโกสัตสัตถุ โนติปังกาเลเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสโคปัจจังทัสเมงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตะวันตุเมศิธิลาพังชะนานะเยะมณีจินดาปิยังจะทะนังสาเพชนาะพระโหชนาปิยังมะมะ สัคตวาสพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสเพทุกขาบูปะเมนตุเตสัคตวาธมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะลิลาหุปะสมานังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุ ัตถวาสเพยพะยาวุปะสะเมตุเตสก,กัตวาสังครรตนังโอสถังอุตมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินาะนะัสันตุปัตถวาสเพโลคาวุปะสะเมนตุเต